ไปดูกรมชลประทานค่ะก็มีการทุ่มงบถึงเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะคะขุดลอกแม่น้ำขางขามขางขามเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ โดยนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนายสุรัตน์ธนูศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบค่ะและคณะผู้บริหารกรมชลประทานเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกันกับนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามประธานคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารการจัดน้ำจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักลงพื้นที่ติดตามโครงการขุดลอกแม่น้ำบางขามแล้วก็พบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่นะคะโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมหาสอนและกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนให้การต้อนรับค่ะซึ่งขณะนี้นะคะกรมชลประทานได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณสำหรับเป็นค่าดำเนินการขุดลอกแม่น้ำบางขามจำนวนเจ็ดสิบสี่ล้านบาทด้วยกันมอบหมายให้สำนักเครื่องจักรกลเป็นผู้ดำเนินการขุดลอกตั้งแต่สะพานท่าเรือไปจนถึงบริเวณวัดเทพอำไพ กิโลเมตรที่หนึ่งสิบสอง ถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบสองค่ะรวมระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรก็คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หากเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำของแม่น้ำบางขามแล้วก็เพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้เพิ่มมากขึ้นถึงหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแม่น้ำบางขามมีความจุเก็บน้ำได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรและจะสามารถเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรก็มีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ สี่หมื่น ไร่ด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อพิจารณาวางแผนการแก้ไขปัญหาในเขตอำเภอหนองม่วงของจังหวัดลพบุรีด้วยค่ะโดยพิจารณาสถานที่เพื่อจัดทำแก้มลิงในพื้นที่ตำบลบ่อทองตำบลชอนสรเดชอำเภอหนองม่วงค่ะโดยเฉพาะแหล่งน้ำต่างๆที่มีความตื้นเขินเพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำในฤดูน้ำหลากไว้ใช้สำหรับฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ